ก็หลังจากที่ดาวน้องหายดีแล้วเนี่ย เรามั่นกันดีไหม เจ็บไหม
ไม่ค่ะ
กระผมฉีดยาบำรุงและยาแก้ไข้ให้แล้ว เดี๋ยวจะจัดยาไว้ให้ ให้คุณติรกาเนี่ยทานอาหารและก็ทานยาให้ตรงเวลา สัก 2-3 วันก็จะค่อยๆดีขึ้นขอรับ
ขอบคุณมากนะจ๊ะหลวงหมอ ในจันเดี๋ยวไปส่งหลวงหมอด้วย
เจ้าค่ะ
งั้นกระผมลาแล้วขอรับ
เดี๋ยวแม่จะไปดูให้พุทธเตรียมอาหารมาให้ดาวนะจ๊ะ
ครับแม่
พุทธ
พี่ต้องคะ พี่ต้องโกรธน้องหรือเปล่าคะ ที่น้องพูดออกไปอย่างนั้น
ไม่จ้ะ พี่ต้องโกรธตัวเองมากกว่า ที่ทำให้ดาวน้องต้องโดนหม่อมย่าดุ แต่จริงๆแล้วนี่มันก็ดีเหมือนกันนะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย พี่ก็คงจะไม่ได้ยินคำคำนั้นออกมาจากปากของดาวน้องนะ
พี่ต้องก็ อย่าแกล้งให้น้องอายสิคะ
พี่ขอให้ดาวน้องหายไวๆนะจ๊ะ เพราะยังมีอะไรที่ดาวน้องต้องทำอีกเยอะเลย
ทำอะไรเหรอคะ
ก็หลังจากที่ดาวน้องหายดีแล้วเนี่ย เรามั่นกันดีไหม แล้วพอหลังจากมั่นแล้ว เราก็จะมีงานแต่งงานกัน แต่สิ่งที่ดาวน้องต้องเตรียมตัวมากที่สุดเนี่ย ก็คือตำแหน่งคุณผู้หญิงแห่งแสงสูรย์คนใหม่
เพราะรักจึงยอมทุ่มเทชีวิตจิตใจ จะเสียอะไรก็ยอมได้ทุกอย่างแม้รักคือไฟ ร้อนแรงเท่าไรก็ตามจะฝ่าจะฟันไปให้จนสุดทางแม้จะต้องทนทุกข์ทรมานเพราะไฟแห่งรักพลานใจเท่าไรก็ยอม